สวัสดีครับผมวรการแลมโบ้วันนี้มีโอกาสมานำเสนอ บ้าน เป็นอาคารพาณิชย์อยู่ที่ตำบลบางเขนหรือสวนใหญ่อำเภอเมืองนนทบุรีจังหวัดนนทบุรี มาติดตามชมรายละเอียดกันครับ บ้านอาคารพาณิชย์หลังนี้นะครับเป็นเลขที่ 119/57 หมู่ 6 นะครับ เลข 112 นี้ไม่ใช่ครับ มาดู กันต่อไปครับ นี่นะครับบ้าน อาคารพาณิชย์ 2 ชั้นนี้ตั้งอยู่ปากซอยกรุงเทพนนท์ ซอย 12 แยก 14 ครับ เดี๋ยวมาติดตามชมกันครับ บ้านนี้เป็นบ้านอยู่ปากซอยเลย นี่ครับ นี่ก็เป็น ถนนสำหรับรถวิ่งไป นี่ครับ เดี๋ยวเราไปดูในบ้านกันครับ บ้านมี2ชั้นครับ ต่อไปนี้เป็น บริเวณในบ้านนะครับ บ้านมี2ชั้น ด้านล่างนี่ก็ ปูกระเบื้องเรียบร้อยนะครับ ดู นี่ครับก็ ด้านข้าง ทำเรียบร้อยครับพร้อมอยู่ ได้ ไฟพร้อม ห้องน้ำมี2ห้องข้างล่าง1ห้องนะครับ นี่ครับห้องน้ำ สภาพเรียบร้อย มา บริเวณข้างบนก็ นี่นะครับ บันไดเรียบร้อย ด้านข้าง นี่ก็ขึ้นไป ข้างบน ทำสภาพเรียบร้อยครับ ก็ดู พร้อมอยู่ข้างบนก็มี3ห้อง นี่นะครับ สภาพห้อง พร้อมสำหรับอยู่ มีห้องที่2สภาพห้องก็ พร้อมนะครับ มีห้องด้านหน้า พื้นเพลินเรียบร้อย ห้องนี้ใหญ่ๆใหญ่หน่อยนะครับ มุ้งลวดพร้อมนะครับ ด้านนอกก็มี ชานอยู่เล็กน้อย เป็นพื้นที่ว่างครับ ก็ด้านบนก็มีแค่นี้ครับ
ครับวันนี้ก็มีข้อมูลอาคารพาณิชย์ดีๆมานำเสนอ ขอบคุณที่สนใจติดตามครับ ถ้าต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อได้ทางช่องทางที่ให้ไว้เลยครับ